สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะท่านที่ เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันทุกทีนะ วันนี้ก็มาแนะนำสูตร3ตัวบนตรงๆ110หน่วยระยะ ก็กลางๆเนาะ มาดูกัน3ตัวบนตรงๆจะมาไหม นะครับก่อนหนึ่งก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ เรามาดูสถิติกัน เห็นสูตรนี้มันเดิน 14-15 งวดเนาะก็น่าสนใจก็เลย นำมาให้ดูกันนะครับตัวเลข หลักร้อย4ตัวหลัก10 4ตัวหลักหน่วยก็4ตัวนะครับ ผลรางวัลออก110หน่วยตรงๆนะครับตรงๆนะ แต่วันนี้จะตรงไหมก็ติดตามกันนะครับหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนะ สถิติ ที่ผ่านมาเขาเข้านะครับย้อนหลังเขาเข้าแน่นอน แต่อนาคตไม่รู้นะครับจะเข้าหรือไม่นะครับ งวดแรก ออก8 6 7ก็หลักร้อย8หลัก10 6หลักหน่วย7นะครับเนี่ยแต้มสีคนละสีนะ นี่ให้ดูไปเรื่อยๆนะนี่ เข้าตรงๆนะครับนี่ ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ จะยังไม่ได้เปิดเผยนะครับในคลิปนี้นะ ยังไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่า เอาไว้งวดหน้าแล้วกันถ้าสูตรเดินต่อ แล้วกันเนาะ ถ้าสูตรเดินต่อสัญญาเลยว่าจะเปิดเผยสูตรให้นะครับสูตรนี้นะ งวดประจำวันที่16ตุลาคม65นี้นะครับหลักร้อยมี7835นะครับ7835หลัก10มี6781นะ หลักหน่วยมี0128ครับ งวดนี้จะมีเบิ้ลมีหาไหม นะครับถ้า10หน่วยก็จับคู่ตรงนี้เลย4 4 16 16คู่ตรงๆนะ นี่60 61 62 68นี่70 71 72 78เนี่ยจับอย่างนี้นะ80 81 82 88 10 11 12 18ก็ประมาณนี้นะจับคู่นะ เดี๋ยวจับให้เลยนะ จับให้เลย3ตัวบนตรงๆเลยนะ มาดูกัน ประจำวันที่16ตุลาคม นี้จับ3ตัวบนตรงๆเลยนะนี่1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 64ทั้งหมด64ชุดตรงๆนะ ชุดเต็ม64ชุดตรงๆ3ตัวบนนะครับ ไม่ต้องกลับเลยนะ ทีนี้ถ้าจับ2ตัวบน ก็4 4 16ก็16ชุดตรงๆเหมือนกัน60 61 62 68 80 81 82 60 61 62 68 80 82 10 11 12 18 70 71 72 78 81 88นะครับ จะสังเกตได้ว่า1881นี่ เขาจะเป็นตัวกลับเนาะ มีชน นี่ชุดหนึ่งนะ ประมาณนี้ที่แต้มสีก็คือชอบ เข้าชนนะ ที่ผ่านมาเนาะ ตัวที่ น่าสนใจก็คือ7กับ8แล้วก็6นะ6 7 8เนี่ยในหลัก10เนี่ย จะมาตัวไหนแค่นั้นเอง นะ แต่ถ้าชนเยอะที่สุดก็คือชนเลข8 80 81 88ที่น่าสนใจ ตัวรองลงมาก็คือตัวกลับคือ68 78นะ ที่มี8นะ แต่ว่าหลัก10เขาชนที่เลข8ตัวนี้ก็จะ ถ้าเป็น7ก็น่าสนใจเหมือนกันที่เรา วิเคราะห์ในคลิปก่อนหน้านี้นะก็เราเน้นไปที่70เพราะชนเยอะ ชน10หน่วยนะ10หน่วยชนเยอะ อันนั้นมันก็ บางทีถ้ามาจับชุดตรงๆเขาก็อาจจะไม่เด่นเท่าไหร่ นะครับ ก็จับแมทกันนะครับ คิดว่างวดนี้น่าจะเราแมทกันไม่พลาดเนาะ ขอเป็นอย่างนั้นแล้วกัน ถ้า3ตัวบนตรงๆถ้าเราวิเคราะห์แล้วตัดแล้วเนี่ย ก็จะเหลืออยู่12ชุดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะ ตามที่เราวิเคราะห์ นะ ก็ ตัวที่ น่าสนใจก็คือเลข5นะหลักร้อยเลข5นี่ นะ ถ้าหลักร้อยเลข5ก็จะมีเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9ชุด 9ชุด หลักร้อยเราชนที่5นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะ ส่วนหลัก 10 ก็678นะครับ678เพราะฉะนั้นก็9ชุดนี้น่าสนใจเลยนะครับนี่ ตรงๆนะ แต่ถ้าฟันชุดเดียว2ชุดนี่ก็ หลักหน่วยก็จะเป็นเลข0นะอันไหนมีเลข0บ้างอ่ะก็มี570 580 560นะอันนี้ น่าสนใจเลยนะ ที่เราเน้น0นะ60 80 70เนี่ย1 2 3ชุด นะเพราะฉะนั้น ก็น่าสนใจไป จัดหาลอตเตอรี่เลยนะเผื่อมีโอกาสได้รางวัลที่1นะ560 580 570นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมประมาณนี้นะ แนะนำกันประมาณนี้ส่วนสูตรก็รอให้ ถ้าสูตรเข้านะครับงวดหน้าก็จะ ลงให้ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ของท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ล่าสุด สุดท้ายแล้วนะครับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ